อันนี้ก็ลูกยอครับที่น้องๆถามว่าใช้ยังไงอะไรยังไงนี่ครับลูกยอก่อนเราใช้งุ้มเบ็ดหน่อยนะครับงุ้มเบ็ดให้ลงไปเนี่ยง,งุ้มเบ็ดแล้วมันจะไม่ติดวิธีการตีก็สับน้ํายกคันช่วยหน่อยมันจะไม่มุดน้ํานี่ตีก็ตีไปเลยครับ เราตีมาแล้วก็ตับน้ำครับยกปลาคันหน่อยมันจะช่วยเกีื่อจะไม่จมน้ำครับเจะตับน้ำมาคัไอ้คันจะสวยครับทีตีไม่ยากครับยกคันช่วยหน่อยตีได้ไกลครับลูกยอยตีได้ไกลเลยน้ำหนักดีครับเรายกคันเราตับเลยเหย่อจะวิ่งสวยครับ ไม่บุดน้ํายกปายคันขึ้นแล้วก็เขย่าวเขยา่ยาเย่านครับก่อช้าๆครับไม่ต้องกอเร็วก่อช้าๆมาเรื่อยๆแล้วค่อยๆกอ่อเนี่มาช่วยสับคันหน่อยเดีย๋ยวจะวิ่งสวยเลยครับ Hand, I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game I'm better than, better than anybody else who tests me I'm ready, looking in my hand and it's steady I'm trending, ascending and blending, lyrical bending Now I'm spreading and getting my name out now, now Yeah, they hear me that, all the crowds the inside i in the ground, running up งานลูกยอรครับไม่พลาดครับข้างค้างนี่มีตัวนี้โดนแน่นอนปากกัโด้วคท้าลูกยอใช้งานได้จริงครับ เราปินเดิมหลายพอได้ตกกระถาบ้านผีโจโดนแน่นอนข้างทางนี่ไม่รอดถุกยอครับฝากไปด้วยครับมีผลง,งานให้ให้ดูทุกวัน ใจได้ไม่ต้องกลัวเต็มคอโอ้ไม่ต้องสืบครับมิดไปเลยครับลูกยอ,อสุดยอดทางทางนี่หมดแน่เจอลูกยอเข้าไปฝากดก้วยนะครับบ้าออไปแล้วว่ะ

cung do mình đơm đi tôi đi tôi nè non ngắt vào cái đuôi hát